ວ່າຂາຍໜໍ່ໄມ້ ຂາຍອັນນັ້ນ ໜໍ່ມັນเนาะ โอ้ มีเขียด ขายมะกอก ໄດ້ເຂົ້າຫຼາຍບໍ່ພໍ່ເຖົ້າປີນີ້?
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ.
ບໍ່ຫຼາຍວ່າເນາະ. ໄປເຮັດຫຍັງອັນນີ້ນະ? ເອົາໄປເຮັດຫຍັງ? ໄປລ້າງ. ທັກທາຍສະບາຍດີທຸกคน ສະບາຍດີ FC ທີ່ຕິດຕາມຊ່ອງບ່าวคิด พาเลาะทุกคน ມື້ນີ້ ຕອນນີ້ຄິດພາເລາະຢູ່ທີ່ບ້ານຫ້ວຍສວນ ເມືອງວິລະບູລີ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ບ້ານນີ້ຖືວ່າຄິດພາເລາະໄດ້ມາ ຖືວ່າສອງເທື່ອນີ້ແລ້ວເນາະທຸกคนเนาะ ທີ່ພາທຸกคนມາຍ່າງເລາະສຳຜັດກັບບັນຍາກາດໃນຂົງເຂດຊົນນະບົດເນາະທຸกคนເນາະ. ລະດູນີ້ກໍເປັນລະດູປາຍຝົນຕົ້ນໜາວແລ້ວເດ້ ຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະທຸกคนเนาະ. ຖືວ່າໜາວ ເລີ່ມໜາວແລ້ວເນາະ. ທີ່ເຮົາມາເລາະສອງສາມສີ່ຫຼັງຄານີ້ ມີແຕ່ເຫັນບ່ອນເຂົາດັງໄຟເນາະ. ຍາມນີ້ກໍມີແຕ່ອາໄສຟືນໄຟແຫຼະ ອາກາດໜາວໆແນວນີ້ເນາະ. ເອົາ ໄປ. ໄປຊິເລີຍ.
มาแต่เช้านี่มาแต่ตลาดบ่
มาแต่ค่าย
โอ้หาขายเครื่องเนาะโหไปแต่เช้าเนาะ
เช้า
โอ้หาขายหน่อไม้ขายอันนั้นหน่อมันเนาะ โอ้มี
ไอ้
เขียด
ขอ
ขายมะกอก
ของกิน
เอาซื้อเขียดเมื่ออันนั้นเนาะเขียดมะนาวบ่
โอ้
เอาหมู่บ้านใดนี่เมื่อบ้านใด
บ้านละแดง
โอ้ละแดงพุ่นเนาะ
แดงน้อยนี่
ละแดงน้อยเนาะ
ได้ละกวน
ไปใต้เสาเนาะ โอ้ พอได้ซื้อมาเป็นงัวเนาะ มันมาแต่ตลาดทุกคนเลย วันสบายดี เห็ดเพลอตากเขาบ่ ตากเขาเนาะ โอ้ ตากเขาให้วะนี่ โอ้พ่อเฒ่าเราตากเขาให้นี่เอาบันชวนพ่อเฒ่า โอ้ ได้เข้าลายบ่พ่อเฒ่าปีนี้
โอ้ยบ่ได้หลายแล้ว
บ่ลายวะเนาะ
ได้ซ้ำ60เป้า
โอ้โหคุมแล้วสิเป่าเนาะ
คนก็บ่หลาย
คนบ่หลายโอ้คุมแล้ว
อ้าวคนนี่
โอ้มันบ่แห้งบ่ บ่แห้งบ่ยังบ่แห้งเนาะ
ทันได้แห้ง
โหแล้ว
ธรรมดาซื่อ
เราตากมันยังบ่แห้ง คือว่าแล้วตอน
ให้มันแห้งหน่อยนึงแล้วจะไปขี้
คือว่าแล้วตอนเกี่ยวมัน
เข้านา
พอดีฝนเนาะตอนเกี่ยวเนาะมือฝนลินเนี่ย เราพากันฮุบแล้วยันฝนน้ำเนาะ ฮุบขึ้นเรามาตากไอ้วันนี้
คนบ่ได้ห้ามนี่ เขา เขางัน
เขางั้นโอ้
โดย เขางันเลยนะ ไปสะดวกมาสะดวกบ่ลูก
โอ้ แม่นๆๆๆไปหาท่องเที่ยว
ได้คิดเห็นได้ลูกเอ้ยช่วยแด่ ว่ารักช่วยชื่อ
โอ้
มันเป็นประดงเนี่ย
โอ้
เจ็บ
เออ
ปวดถึง
โอ้ประดงนี่เห็นหลายคนอยู่ในประดงตัว กินหยังก็พิษกินแล้วแล้วก็ประดง บ่มีนำแค่นว่ายากับประเภททุเลา
กินยาเขาทางไทยเขาขยายมา
เออ
อยู่ในคดีชื่อแล้ว
คือเนาะก็
ชี้แชนกับ
ไข้แน่บ่
ว่าไข่ยังคือเก่า
โอ้ มันประดงมันหลายแนวหลาย
ไอ้ชื่ออะไร71 71 12ส่ง
โอ้ โอ้ยมันพอแต่ทุเลานะยาประเภทประดงนี่นะบ่เห็นดีบ่เห็นค่อยดี
กินเลยเรายายังก็ไม่ได้กินเลย
กินเหล้าให้กระเต็กเหล้านะ
ขลำหมดเลยเนี่ย
เหล้านี่ให้กระเต็กเหล้านะคันเจ้ากินเหล้า
ก็ไม่ได้กินเลย
โอ้แล้วเลยคันกินโอ้ยไปบ่ได้ซ้ำ
มีแต่กินข้าวกับ อันนั้นหมูก็กินบ่ได้
นั่นก็
หมูกินบ่ได้หมู เย็บ
นี่ยำ ให้ยามหนาว เนาะ บ้านเราแต่ว่า ฮอดยามหนาวแล้วทุกคนเลยยามเช้าพิงไฟทุกคนดังไฟพิงไฟนั่นนี่แหละอยู่เขต ชนบทเราเนาะอาศัยไฟตื่นมาก็ ดังไฟ นึ่งข้าวไปพร้อมเนาะแต่อยู่คุกกิน พิงไฟเนาะอากาศหนาวๆนะอยู่เขตภูดอยเรานี่แนวนี้เนาะทุกคน เห็นเตียงบนนั่งลิ้นได้นี่ โอ้ มีไก่ต่อเพิ่นได้นี่ได้ โอ้โอ้ งอยแต่ถึงบ่ได้นี่ ไก่ต่อคือชื่อไก่มานเด้ ไก่ต่อเพิ่น โอ้ทางนี้เป็นผามานี่นะทุกคนเป็น ภู นี่ภูเบิ่งนี่ โอ้ยังมีหลายหลังเลย หลังหนึ่งสองหลังเนาะบ้านเบิ่งนี่ ไปเห็นเบิ่งหมอน้อยนะเฮ็ดหยังอะนะ ตัดตรงไก่ บ่ เลยรถบ่ว้าโต เบิ่งแน่เด้อ อะไรนี่ <laughs> ยิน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  รถตอกตอกทุกคนเลย เอาซุกไปเลยเด้นี่ขับไปเลยเด้ <laughs> เมาหน่อยขับไปเลย <laughs> โอ้นี่แป้น แนวมุงมันแต่เก่าเด้อทุกคนในมุงเฮือนนี่ในแป้นนี่ มุงเฮือนมุงเล้าเนาะหลังจากที่เรา มั่งออกแล้วแล้วเขาเรียนไว้นะนี่เม็ดไม้อัน ไม้แดงนี่แหละ เนาะไม้แดงนี่ เขามั่งออกแล้วก็ มั่งแล้วเขา เรียนไว้ โอ้ตานโต้นไหน นั่งเลย โอ้ เลยบ่เลยต้น <laughs> ไปเชลเลย
ไม่ใช่มอง
โอ้ยใจมองโอ้หนาวหนาวนี่ยอมแล้วเนาะ ว่าดังไฟท่าเราแล้วมีแต่ดังไฟท่า บ่ดังไฟท่านึกว่าบ่รอดเด้ ใช้อยู่ห้วยนี่บ่ มองอยู่ห้วยนี่เนาะ ยังพอได้อยู่เนาะ โอ้ ยังพอได้อยู่ <laughs> เอ้า ตะลุไปไล่แก เขาอายเลยทุกคนเลย โอ้โหก็ตัดไม้อยู่แต่ทึง ขึ้นไปตัดไม้เห็นหัว ไปเชลเลอเด้ถือผ้าพายธงมาเลย ไปเชลเลอ ไปให้พุ่นแล้ว โอ้โหมันไปหากินทุกคนเลย นี่เห็นบอกทุกคน อยู่แถวน้องๆเขาออกมาจะเห็นเนาะกองฟืนก็เจ้าเนาะอยู่น้องๆฟืนแต่ว่าเป็น สิ่งสำคัญเนาะในยาม อยู่ในช่วงฤดูนี้เนาะทุกคนเข้าก็ช่วงฤดูหนาวๆนี้เนาะ แต่ละเงือนเนาะก็ต้องได้สองหาเพื่อ เอาไว้ ใส่หุงต้มหรือว่า ปรุงแต่งอาหารเนาะนึ่งข้าวในยามมื้อแลงเนาะทุกคนเห็นก็จะเอาเกียมไว้หา นี่ นี่ มานอนพิงไฟทุกคนนะ อากาศหนาวเหมือนกันนอน ใกล้เตาไฟ ไปเฮ็ดหยังอันนี้นะ เอาไปเฮ็ดหยัง ไปล้าง ไปใส่น้ำ ไปล้างอยู่ห้วยเนาะ ก็เดี๋ยวไปเฮ็ดจันใช่เนาะ เดี๋ยวจันใส่ปลาแล้วเอากระตุกน้ำไปล้าง เพื่อไปใส่น้ำทุกคนเลย เลยต้น ขมิ้นเพิ่น
เมื่อตะกี้ถ่ายตรงตะกี้โทรศัพท์เฮาเนี่ย
เออ
เห็นหมดอ่ะเพลอก็เห็นหมดอ่ะเฮานะหันหมดอ่ะ
ทางนี้พิงไฟทางนี้
ยายอ้อบัดนี้
จบเราเรียนนี่นะบ่ละ
นี่เป็นคุกตำเข้าเลยทุกคนเลยเนาะ เพิ่นยังตำอยู่นี่เบิ่งยังเกี่ยงๆอยู่ แต่ว่ามาบ่ถึงยามนี่ สากเพิ่นขึ้นมา เพิ่นยังตำอยู่ทาง แต่ว่า คันเฮามาตอนค่ำหรือว่าตอนเช้าเนาะ น่าจะเห็นเด้ทุกคนเนาะ แต่ว่าก็ยังมีอยู่ โอ้ คักเนาะรถไถวะ ไปแก้ไม้วะ เอาแก้ไม้วะ ตัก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  นี่นะวิถีชีวิตเนาะ ของเด็กใน แถบชนบททุกคนเลยเนาะ ถ้าเรามาบ่ออกจากบ้านเราก็จะบ่เห็นเนาะสิ่งที่ แต่ละ แต่ละ <laughs> เฮามาแต่อาบน้ำมาจากนี่ หัวเปียกอยู่โอ้เก่งแท้อาบน้ำแต่เช้า แต่ละน่ะยัดดะบ่ ดังไงบ่ โอ้ เก่งแท้นี่ <laughs> พาน้องมาแต่ตักน้ำคนนี้ โอ้หมูนี่ กินอิ่มแล้ว นอนแล้วยามมื้อเช้าเขาเกลืออยู่นี่โอ้ขี้ตุ้ยคักไปเลยทุกคนเลยนี่ บนเขาเกลือนี่ก็จะเกลือแช่นี้นะ นี่ยามมื้อเช้ามื้อแลงเกลือแช่นี้ก็สามนี่เนาะ อิ่มแล้วก็นอนแล้วนี่ นี่เป็นคอกไก่เพิ่นอัน คอกไก่คอกเป็ดเพิ่นเนาะ โอ้ส่วน ครัวเพิ่นได้นี่ เบิ่งมะฮุงเพิ่นก็ กุกต่ำๆเตี้ยๆนี่ โอ้เบิ่งนะโอ้มีติดห้วยทุกคนเด้อสบายหดผัก โอ้นี่ บนเพิ่นดังไฟนี่ ผิงไฟ มื้อเช้ามื้อแลง
อะไรเพียงอะไรเลยงัวนั่น
เราจีบไม้แป้นไว้เนาะอันนี้เนาะ
อืม
จีบไม้แป้นโอ้
เนาะเนาะสบายใจเนาะ
มาแต่เพิ่น โอเค
พอได้อะไรลาวลาวมาเบียกหน้าป่าวะ
<laughs> จีบไม้แป้น จีบไม้แป้นไว้ห้อยกินอยู่ไสคือว่าเมาเลย
ฮะ
คือว่าเมาแล้วกินอยู่ไส
กินอยู่
โอ
นั่นเลย้ นอนยังนั่น
เออ
นั่นงัวลม
คือว่าจัดการตกพูดเลยนี่
บ่ได้
มันอะไร
มัน
พยาธิบ่
เดินทาง
ขา
เจ็บอันนั้น
เจ็บขามัน
เราอย่าเฮ็ดพูดงัวโครงการนี่นะไปแจ้งเขาก่อน้
โอ
งอของหลานเขา
โครงการ
เฮาอยู่บนไว้ทางแจ้งในบ้านก็เล่นในบ้านอย่างอื่นก็แล้วเนาะ
แจ้ง
แม่นเลยของในหน่วยโครงการ
เฮาเลี้ยงเฮาเลี้ยงดิ
โอ้มัน
แม่นแม่นแม่น
แจ้งหน้าบ้านแล้วก็ตกพูดรู้แล้ว
เออฮู้แล้วแหละหลานเขาแจ้งดิแม่นเอาผ่าที่
ยากแล้ว เออ
มัน ตุกคุ้มไว้
หลายคนทำหูเป็นนะ มีผู้ยังยืน
เออ
โอ้กำเกียมจะย่อเฮือนในทุกคนเลยนี่เป็นประกอบไว้แรกในเสา เป็นครัวบ่เนี่ยเบิ่งลักษณะนี่ ไม้ยาง นี่ ไม้แกนยังดี เป็นเชลอ <laughs>
ไปหาลูกชาย
เออแม่นบอกเขาลิ้นอันวะ หาสองมือลูกชายลิ้น
โอ้นี่ไปหาไอ้นั่นเลยที่ดึงแหว
<laughs>
เพิ่มนะ
โอ้เด็กน้อย
ไปจอบตลอดในกระแทเขาอยู่
อ๋อนี่บึกสวนครัวเพิ่น เนาะเพิ่นปลูกไว้ ไม่กิน ไปเบิ่งไปง้อยเบิ่ง น้ำห้วยห้วยเคียงเขาว่าห้วยเคียงน้ำไหลตลอดเลย ไปส่องเบิ่งห้วยก่อนโอ้ นี่เบิ่งฟืนเพิ่นตัดไว้นี่ ไว้แต่งอยู่คงกินน้ำแมลง ดัง
ลาวๆ
หนึ่งเขา
ป่าที่เบิ่งกว่า
ใช่
เห็นเป็นเสือที่ชื่อของเสือมัน ที่เขียว
<laughs> เออ
เออไอ้
<laughs> เจ้าเขาบ่หนาวเนาะ โอ้น้ำไหลตลอดไอ้นี่คนมาปุ๊ โอ้บนเขาอาบน้ำ อาบน้ำอย่างนี้ โอ้ก็ฟุยในแต่เก่าเนี่ยนี่ ก็ฟุยแต่เก่าแน่นอนนี่ แต่สมัยสงครามเนี่ยนี่มึง จะมาจักปีเลยยังทน นี่เห็นบ่ไหมลูกระเบิดได้ถึกนี่ลูกปืนเนี่ย ลูกปืนได้ถึกเนี่ยทุกคนเห็นบ่ ปุ๋ยน้ำมันนี่นี่ถังน้ำมันความหนา ความหนาแต่สมัยสงคราม เป็นน้ำมัน ทุกคน มึงความหนามัน ถ้าเขาพูดในนี้หมดแล้วนี่ มันแต่เก่า โอ้ เราเข้าเพิ่นอยู่ คกตำเขาเนี่ย โอ้โหเพิ่นยังตำบ่เขาเนี่ย ยังตำในอื่นทุกคนยังบ่ได้ตำมันยังเกลี้ยงๆอยู่ <laughs> พบแล้ว พออายเด็กน้อย ออกไห้ออกหน้าหมดเนาะ คนมันต้น
เอ็นหัว
เอ็นหัว เอ็นหัว โอ้ ขึ้นไปลิงอยู่เทิงเฮือนเพิ่นเด็กน้อย พอจะเอาดวงมัน ดวงกินมัก หาเลาะเบิ่ง ไว้ดินบ่ มีหัวสวนผักเนาะ ไว้ดินคักแล้วไว้ดิน มันเฮ็ดอยู่ใช่สวนนะ โอ้ อันนั้นเนาะ โอ้ น้ำอยู่หั่นก็สบายเลย สูบอยู่หั่นก็หดหั่นเลย อยู่ใกล้ ใส่ห้องนี่
ใส่มองอยู่นะห้วย
หัวเย็นเลยยอมแล้ว มีแต่ดังไฟนะ บ่มีแต่ดังไฟท่าแล้วลงก็ได้อีกดอก
แช่ปลาหันนึง แรงยาม
ยังพอได้ ยังพอได้อยู่เนาะ ห้วยเนาะ
ได้
ได้อยู่เนาะ คันหากินแบบใส่มองธรรมดาอย่างเงี้ย แม่นนะ นั่นแหละ
ไปเด้อ
โอเค หายางเลาะ โอ้ มันจะเริ่มเฮ็ดสวนหมดเลยทุกคนเลย เป็นหัวเฮ็ดสวนหมดเลย ทางนั้นก็สวนผักกะเจ้า มันเขียวกุ้มเนาะ ผัก นี่ ไปเฉลย ไปเฉลย ยัดดาว ยัดดาวเปิ้นอันนี้ ต้มนี่ ตักน้ำแล้วก็นะ ตักน้ำ ไปตักน้ำกินอยู่ห้วยเมื่อกี้นี่หั่นล่ะเนาะ โอ้ บันสวนพ่อตู้ โอ้โห เอาหลานบ่นะ หลานนอนเนาะ เอาหลาน เฮ้ย นี่พ่อเฒ่า บอนนิน เราเฮ็ดบอนนิน เราตากบอนนิน แกงใส่ สีเขียด เขียดมังนาวสุดยอดเลยทุกคนเด้อนี่ บอนแห้งแต่ว่าบอนแห้งเนาะ ตาก ให้มันแห้ง โอ้ในเมื่อทางนี้ก็สวนผักก็จะ เริ่มปลูกผัก ปลูกหญ้าเลยหวานในผักมันเขียว กำลังออก ลมเย็นวิไวอยู่ นี่อันนี้ก็แม่น คุมโบมนะบ่แม่นว่าหนองนะทุกคนนะ ตะกี้แล้วบ้านนี้จะ เป็นเส้นทางผ่านของ เส้นทางการลำเลียงทหารนะทุกคนเนาะก็เลยกลางบ้านก็มีคุ้มแบบนี้แหละคุ้มระเบิด โอ้บ้านก็สุดเท่านี้เลยไปนี้หลังนี้แล้วก็สุด นี่ของงัวนี่ของงัวเพิ่นนี่ ยามแมลงเพิ่นจะปองเขานี่เลย หัวสมัยใหม่เอาน้ำอ้อม เอา ตะนางเล็กอ้อมแล้ว นี่ นำเพิ่นตักมาให้งัวเพิ่นกินนี่